มาดูผัดไทยโบราณกันครับ ขั้นตอนการทำ ผัดไทยโบราณใส่อะไรก่อนนะน้ำมันใช่ไหม แล้วตามด้วยหัว
โอ้แห้ง
เต้าหู้
โอ้แห้ง เตาถ่านด้วย
เตาถ่านด้วย โบราณขนาดแท้เลย เป็นเส้นสดนะครับ ปกติบางร้านก็จะใช้ เส้นที่ผัดมาแล้วเรียบร้อย แต่ร้านนี้กินประจำ เป็นเส้นสดเลยผัดเส้นสดเลยครับ นี่เลย รับรองอร่อย อยู่ซอยวัฒนะ จอมทอง19พระราม2 28อยู่กลางซอย ตรงแบงค์ไทยพาณิชย์เก่า ตรงข้ามกับ ศรีสุขทำฟันและก็ร้านวัสดุก่อสร้าง นะครับดูขั้นตอนการทำต่อ รับรอง อร่อยเหาะ แล้วก็ตามด้วย ถั่วงอกสดๆ แล้วก็ใส่ไข่ ลงไป เป็นผัดไทยโบราณเตาถ่านนะครับ ใส่เรียบร้อย น่ากินมากครับ ร้านนี้ไม่ได้มีอย่างเดียว นี่เลย
ขนมผักกาด
ขนมผักกาดอันนี้ขนมผักกาดใช่ไหม ส่วนอันนี้เป็น สาคู สาคูไส้หมู โอเคของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินกันครับ